ค่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องแนวร่วม ดิฉันอยากจะแจ้งเรื่องประกาศสักนิดหนึ่งว่า ผู้ที่จะมาเป็นพยานนะคะขอให้ติดต่อผ่านที่ศูนย์เยียวยาตามที่เห็นโฆษณาเอาไว้นะคะเพราะว่าเราจะได้มีการตระเตรียม กับนักกฎหมายและทนาย นะคะเพราะว่า ขณะนี้เราขอเน้นก็คือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่หน้าสตรีวิทยา นะคะที่ช่างภาพญี่ปุ่นและคน การตาย ที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยากับอีกจุดก็คือที่วัดปทุม เฉพาะหน้าเนี่ยขอให้ คนที่ อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเองใช้คำว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเองติดต่อผ่านมาที่ศูนย์เยียวยาเพราะว่าเราต้องการเฉพาะพยานที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญเพราะว่าเราได้พยานมาพอสมควรแล้วแต่ว่าเราต้องการพยานที่ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่แบก คุณฮิโรยุกิ4ท่าน แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์และก็หน้าวัดปทุมตรงบริเวณนั้นนะคะให้มาที่ติดต่อที่ศูนย์เยียวยาผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะหรือมาที่ศูนย์เยียวยาโดยตรงเพื่อมานัดพบกันกับทนายของเราก่อนที่จะไปพบพนักงานสอบสวนค่ะ นะคะเพราะนั้นก็ดิฉันก็ขอย้ำมาตรงนี้อีกทีนะคะ นะเพราะว่ามิฉะนั้นพี่น้องอาจจะ ไม่กล้าที่จะไปหาพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองหรือว่าไม่กล้าพูดนะคะเอาละค่ะ เรากลับมาพูดเรื่องงานแนวร่วมต่อนะคะ ก็เอาภาพเมื่อกี้ที่เป็นวงกลมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือ ท่านอยากจะให้พวกเราคนเสื้อแดง ได้เข้าใจความเป็นจริงขององค์กรแนวร่วมของเราบางครั้งพี่น้องไม่สบายใจ ว่า เอ๊ะทำไมแกนนำ มีการพูดเหมือนกับทะเลาะกัน มันจะแตกกันหมดแล้วหรือยังไงอะไรแบบนี้ แล้วทำไมแกนนำคนนั้นไปทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้คนนี้มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ เรียนขอเรียนพี่น้องว่า อย่าตกใจ อาจจะไม่สบายใจบ้างแต่ว่าให้เข้าใจว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นธรรมชาติของการต่อสู้ ซึ่งมีระยะผ่านและระยะทาง และเส้นทางที่ยาวนี้มันไม่สามารถที่จะ ไปด้วยความสมัครใจไปกันทุกขั้นตอนและทุกเวลา อาจจะมีคนขึ้นคนลง ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเองและบางคนเปลี่ยนจากแกนนำ ออกมาเป็นแนวร่วมชั้นนอกก็ได้ หรือบางคนที่เป็นแนวร่วมชั้นนอกหรือแนวร่วมชั้นใน ก็เข้ามาอาจจะเข้ามาเป็นแกนนำก็ได้ ถ้าเรามีการปรับองค์กรใหม่ ที่คนที่เข้ามาแล้ว อยู่ในระยะการต่อสู้ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง นะฮะสอดคล้องกับความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นของนปช.นะฮะ ของนปช.มาถึงขั้นนี้เป้าหมายยุทธศาสตร์ใหม่ ก็คือ เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ใหม่ของนปช.ก็ควรจะเป็นเป้าหมายระยะกลางที่ร่นขึ้นมา เป็นเป้าหมายเฉพาะหน้านั่นก็คือการยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ และการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมรวมทั้งองค์กร ทั้งปวง เป้าหมายตรงนี้เนี่ยมันเป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ขั้นใหม่ ซึ่งเรียกร้อง กองหน้าที่มีความเข้าใจและชำนิชำนาญเกี่ยวกับ การต่อสู้ในแนวรบด้านกฎหมายด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องตระเตรียมนะฮะองค์ความรู้ ในการต่อสู้ ในขั้นตอนใหม่ และบุคคล ที่อาจจะอยู่วงนอก ก็อาจจะกลายเป็นกองหน้า ในการต่อสู้งวดใหม่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คณะนิติราษฎร มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมนปช.ไม่มีแถลงการอาจารย์ธิดาไม่เคยพูดความจริงเราแถลงมาหลายรอบถึงขั้นบอกว่าเขาเป็นแนวร่วมทางยุทธศาสตร์ หมายความว่าเรามีเป้าหมายยุทธศาสตร์เดียวกัน ก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 เขียนรัฐธรรมนูญใหม่และต้องการให้มีนิติธรรมเกิดขึ้นในประเทศเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ซึ่งเป็นแนวร่วมชั้นนอกก็ กลายมาเป็น แนวร่วมชั้นใน โดยธรรมชาติของมัน นะโดยธรรมชาติของความเป็นจริงและหลายคนที่เป็นแนวร่วมชั้นในหรือเป็นแกนนำก็กลายไปเป็นแนวร่วมชั้นนอก คือมันหลุดออกไปได้ หลุดออกไปได้นะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาสู่รูปธรรมของงานแนวร่วมในประเทศไทย นะคะ ตั้งแต่ 14 ตุลามาจนถึงปัจจุบัน ในวันนี้เพื่อไม่ให้การพูดเรื่องแนวร่วมเนี่ยยืดยาวสไลด์ไม่ต้องแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การพูดในเรื่องแนวร่วมเนี่ยยืดยาว นะคะ เราก็ จะยกรูปธรรม ของงานแนวร่วม สไลด์คงไม่ต้องแล้วค่ะ ถ้ามีภาพของ14ตุลา6ตุลาก็ มาได้นะคะ เราจะพูดดิฉันจะยกตัวอย่าง เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย มันตรงกับวาระของเดือนตุลาคม ดิฉันก็จะพูดเรื่องแนวร่วมในเดือนตุลาคม ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะนี่น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเคลื่อนขบวนในตอน14ตุลา14ตุลาเนี่ย เป็นการทำงานที่ได้ผลยิ่งใหญ่ แต่ขบวนการของที่ทำนั้นน่ะเป็นประหนึ่งแนวร่วมที่ไม่มีรูปการไม่มีองค์กรเรียนจะเรียนพี่น้องว่ามีใครบ้าง ในครั้ง14ตุลาเนี่ย แน่นอนกลุ่มสำคัญคือ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยสนท.นะฮะสนท.ตอนนั้นไม่ใช่สนนท.แบบปัจจุบัน เป็นสนท.ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย นะแล้วรวมทั้งกลุ่มชนชั้นนำอำมาตย์ที่นำโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคุณคงจะแปลกใจถ้าจะบอกว่ากลุ่มนิสิตนักศึกษายุคนั้นนะเดินเข้าเดินออกบ้านคุณชายคึกฤทธิ์ปราโมชนะคะสนท.และรวมทั้งองค์การนักศึกษารามคำแหงที่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของ เรื่องทุ่งใหญ่หรือเรื่องไม่เอา ท่าน อธิการบดีนะอันนี้แต่ดิฉันจะไม่คุยมันยาว แต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการใช้งานแนวร่วมที่กว้างขวางมาก มีพรรคการเมือง ด้วยนะเมื่อกี้เราบอกเครือข่ายอำมาตย์ที่เป็นขุนนางทั้งหลายนะแล้วก็คุณชายคึกฤทธิ์เนี่ยก็เป็นคนนำอย่างภาพการ์ตูนภาพหน้าปกเรื่องทุ่งใหญ่เนี่ยการ์ตูนที่เขียนเนี่ยก็คุณชายรองฤทธิ์ ไม่ใช่คุณชายสิคะถ้าเป็นหม่อมหลวงเนี่ยนะหม่อมหลวงรองฤทธิ์เนี่ยเป็นคนเขียนหน้าปกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลกใจว่าผล14ตุลาทำไมถึง หลังจากนั้นมันถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเป็นขบวนการแนวร่วมที่กว้างขวางขบวนการอนุรักษ์นิยมมาเพียบเลยค่ะเพราะอะไรเพราะเขาต่อต้านเผด็จการทหาร ที่ไม่ ใคร่จะอยู่ในอานัตของเครือข่ายของระบอบอำมาตย์แล้ว อยู่มายาวนานเกินไปเพราะนั้นพรรคการเมือง อนุรักษ์นิยมและก็ กลุ่มขุนนางอื่นๆก็ปรารถนาที่จะเอาอำนาจคืนมาจากกลุ่มทหารคือ จอมพลถนอมจอมพลประภาสรวมทั้งเครือข่าย ซึ่งทำท่าจะเป็น อิสระ ไม่ฟัง แต่แน่นอนเผด็จการทหารกลุ่มไหนก็ไม่ชอบปัญญาชนก็ไม่ชอบเพราะนั้นจึงเป็นแนวร่วมที่เขาเรียกว่าแนวร่วม ไม่มีองค์กร นะไม่มีองค์กรกลุ่มนักศึกษาก็แบ่งเป็นกลุ่มฝ่ายก้าวหน้า ฝ่ายหัวเอียงซ้ายหรือนักศึกษา ผู้นำสนท.ยุคนั้นก็คือสมบัติธำรงธัญวงศ์ เพราะนั้นเมื่อคุณสมบัติเป็น เลขาศูนย์ก็ต้องเข้าใจได้ว่า ก็จะไม่เหมือนกันกับคุณเสกสรรประเสริฐกุลหรือกลุ่มอื่นๆนะฮะในยุค 14 ตุลา เพราะนั้นแล้วมีรวมทั้งนักเรียนอาชีวะ นักเรียนอาชีวะศูนย์นักศึกษาครู ศูนย์นักศึกษาแพทย์คนจนเมือง นะฮะแต่ว่าที่นำเนี่ยขบวนที่นำคือนิสิตนักศึกษา นะฮะ แต่ว่าถ้านำทางความคิดเนี่ย ทั้งระบบนี้ก็ยังเป็นกลุ่มชนชั้นนำในระบอบอำมาตย์เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยภาพของประชาชนที่เต็ม ถนนราชดำเนินนะจนนำมาสู่การต่อสู้ นะฮะในช่วง 14 ตุลา นะฮะอันนี้นี่ ก็เป็น ภาพประชาชนที่ออกมามากมายเป็นความสำเร็จของ แนวร่วม แต่ภาพการต่อสู้ที่มีคนล้มตาย และมีการบาดเจ็บสูญเสีย เป็นลักษณะการต่อสู้แบบที่เราเห็นมีการเผาตึก กองสลากเพราะฉะนั้นพวกอำมาตย์ทั้งหลายอย่ามาพูดว่าเผาบ้านเผาเมืองพวกท่านก็ เห็นอยู่ชัดๆว่ามีส่วนร่วมกันตั้งแต่ 14 ตุลา ถามว่าตอนนั้นมีเผาไหมมันมีเผาทุกยุคแหละเพราะว่าเวลามีจลาจลแล้วคุณไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อาจจะเป็นเผากันเอง โดยทหารโดยระบอบอำมาตย์หรือว่า คนที่มาชุมนุมเผาก็ไม่รู้ แล้วตอนนั้นไม่มีใครพูดเรื่องชายชุดดำค่ะ ไม่มีใครพูดเลยเพราะว่า พูดตรงๆว่าขบวนการประชาชนชนะ ทำให้ จอมพลถนอมจอมพลประภาสต้องลี้ภัยไป นะแต่มันเป็นชัยชนะชั่วคราว การต่อสู้จึงเป็นการต่อสู้ที่เป็นไปเอง หลายคนก็ใช้ไม้ที่เข้มที่โด่งดังก็คือคุณประพัฒน์ปัญญาชาติรักอาจารย์ก็เห็นตอนนั้นเขาอยู่ที่หน้าโรงแรมรอยัลโรงแรมรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่เป็นไปเอง ที่เป็นไปเอง โดยเกิดจากแนวร่วมที่ไม่มีรูปการเป็นการจับมือกันหลวมๆ แต่พี่น้องตอนที่จะ อันนี้ตอนเป็นวันเห็นไหมคุณปัญญานะฮะที่ตอนนั้นเขาเรียกว่าก้านยาวเพราะว่ามัน มีหนัง นะที่โด่งดังที่ชื่อว่าไอ้ก้านยาวนี่ก็ล้มไปเลย เป็นการต่อสู้โดยที่ไม่ได้มีการตาเตรียมการต่อสู้ ในเมือง มันก็คล้ายๆกันกับ ที่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ก็คือประชาชนต่อสู้ด้วยมือเปล่า ไม่มีการตัดเตรียมใดๆนะฮะนั่นคือตอน 14 ตุลา แต่ผลที่เกิดขึ้นก็คือพอหลังจากนั้นเนี่ยพอประสบชัยชนะระดับหนึ่ง มันก็เกิดการแตกแยกตั้งแต่ตอนสลายการชุมนุม ซึ่งมันไม่ใช่ง่าย ที่ผู้ที่นำขบวนจะยกเลิกการชุมนุมนั่นเป็นปัญหา จึงมีการโจมตีกันว่าอีกข้างนึงเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันฟังคล้ายๆตอนอาจารย์ธิดาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนมาพูดว่าเอาวิชาคอมมิวนิสต์มา หรือว่า พูดในลักษณะที่ บอกว่ามันเป็นเรื่องราว ของฝ่ายซ้ายอะไรประมาณนั้นการจะไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งหรืออะไร ทีนี้ถ้าเรามาเร็วๆนะก่อนที่เวลาจะหมดก็คือ 6 ตุลา เอาล่ะ 14 ตุลาเป็นแนวร่วมที่ไม่มีรูปการ และหลังจากนั้นก็ถูกแยกสลาย นักเรียนอาชีวะถูกแยกไปนะคะพรรคประชาธิปัตย์ได้อำนาจ พอได้อำนาจแล้วเนี่ยก็แสดงภาพของอนุรักษ์นิยมชัดเจน ขบวนการนิสิตนักศึกษาถูกแตกแยก แบ่งเป็น คนละพวกกันเลยนักเรียนอาชีวะซึ่งเป็นกองกำลังในการดูแลร่วมกัน ก็ถูกเล่นงานนี่มาถึง 6 ตุลาภาพที่เห็นนี่เป็นภาพสยดสยองมาก ในการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยแตกเป็นสองพวก แล้วบอกว่าพวกนี้พูดไม่ได้ คือตีจนขนาดนี้แล้วบอกว่าเป็นยวน แล้วก็บอกว่า มีอุโมงค์ภายในพี่น้องดูว่านี่คือความเหี้ยมโหด คุณทำอย่างไร ไม่ต้องมาโต้เถียงเลยหน่วยงานความมั่นคงฝีมือของท่านนั่นแหละ ที่ทำให้สร้างประชาชนขึ้นมาฆ่ากันเอง นี่เป็นนิสิตจุฬา นะฮะเขาสมควรที่ถูกกระทำเยี่ยงนี้ แล้วเป็นไปได้ยังไงคนไทยเนี่ยที่ทำกันเช่นนี้ นะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าพอเรา 14 ตุลาได้รับชัยชนะ นะก็จัดการกับประชาชนคือทำให้ขบวนการแนวร่วมแตกแยก แยกสลายนักศึกษาแยกสลายนักเรียนอาชีวะ นะฮะและในสิ่งนี้ มันก็จะเกิดขึ้น ในสังคมไทยทุกครั้งที่ได้รับชัยชนะ ฝั่งที่เป็นระบอบอำมาตย์ก็จะไม่ยอม ที่จะให้คืนอำนาจให้กับประชาชน บทเรียนของ 6 ตุลา 6 ตุลานั้น องค์กรนักเรียนนิสิตนักศึกษาค่อนข้างเป็นเอกภาพบางคนอาจจะบอกว่าเขาออกแนวซ้ายไปหน่อย ก็ เรากำลังพูดถึงเรื่องปัญหาแนวร่วม ตอน 6 ตุลาเป็นเอกภาพมากกว่า แต่เอกภาพนั้นถูกกระทำ หลังจากที่ 14 ตุลาได้รับชัยชนะ พอได้รับชัยชนะระดับหนึ่งเขาก็แบ่งแยกทำลาย และก็ทำลาย ประชาชนทั้งหมดนะฮะเพราะนั้นนี่คือบทเรียนของการทำลายงานแนวร่วม 14 ตุลานำมา ถึง 6 ตุลา มีการปราบปรามและ 6 ตุลา ก็มีอะไรที่คล้ายกับเรื่องของขบวนการเสื้อแดง แต่ 6 ตุลาที่ถูกปราบเพราะเขากลัว คอมมิวนิสต์นะกลัวจริงๆเพราะช่วงนั้นเขากลัวทฤษฎีโดมิโนเพราะประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศเวียดนาม อันนั้นเนี่ยฝ่ายปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสังคมนิยมนี้ได้รับชัยชนะ จึงมีความหวาดเกรงและนี่จึงทำให้ เครือข่ายระบอบอำมาตยาธิปไตยผสมกับจักรวรรดินิยม ที่พูดกันตรงๆว่าเป็นแนวทางขวาจัดจึง มีอำนาจครอบงำสังคมไทยเพราะว่าด้วยความหวาดกลัวนะ เราย้อนมาถึงคำว่าแนวร่วม แนวร่วม14 ตุลาเป็นแนวร่วมที่ไม่มีรูปการ แนวร่วมที่มีรูปการที่ชัดเจนก็คือกปชป. คณะกรรมการประสานงาน ผู้รักชาติรักประชาธิปไตยมีองค์กรนะฮะมีผู้นำตอนนั้นก็มีธีรยุทธ์บุญมีด้วย มีหลายท่านมีพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย นะฮะร่วมกับพรรค สังคม นิยมอีกแบบหนึ่งนะฮะมีพรรคสังคมนิยมสองพรรคต้องเรียนต้องขออภัยที่จำไม่ได้ นี่เป็นแนวร่วมที่มีรูปการ แต่นี่เป็นแนวร่วมประเภทองค์กรปฏิวัติ นะฮะและเมื่อ การต่อสู้ในครั้งนั้นหลังจาก 6 ตุลาความโหดร้ายที่เห็นนี่ แน่นอนทุกคนก็เข้าไปในป่า เพื่อที่จะเปลี่ยนการต่อสู้ ขณะนั้นทุกคนปัญญาชนทุกคนไม่สามารถทนเห็น ภาพที่ถูกฆ่า นะถูกกระทำแม้กระทั่งโดยเฉพาะในสนาม นะในสนามฟุตบอลมหาลัยธรรมศาสตร์หรือที่ภาพที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้เพราะนั้นทุกคนนอกจากลี้ภัย แล้วทุกคนไปตั้งหลักใหม่นะเพราะนั้นกระบวนการต่อสู้จึงเปลี่ยนจากแนวร่วมไม่มีรูปการมาเป็นแนวร่วมที่มีรูปการร่วมมือกันกับพรรคปฏิวัติ เขาเรียกว่าแก้วสามดวงนะฮะแต่ มันไม่เหมือนกันกับของเรา และหลังจากนั้นนะฮะแนวร่วมที่ไม่มีรูปการก็เกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนพฤษภา 35นะฮะ และก็แปลกที่แนวร่วมไม่มีรูปการนั้นทำให้ได้รับชัยชนะ แล้วก็จึงมาถึงแนวร่วมที่มีรูปการคือนปช.เราก็คงจะต้องไปต่อเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้ก่อนจะไปพูดเรื่องน้ำท่วมวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ
แผ่นดินรำร้องระงม ผู้คนทับถมสะอื้นผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย ไม่หมดเป็นเท่าธุลี คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้ายพร้อมตายเคียงกัน หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อใช้เลือดเท่าไร หนอ ล้างสังคมสา ข้างหน้า อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม จะแผดเผา พรุ่งนี้เปรียบชีวิตของเรา คล้ายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี
เราคนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง พองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสัตดา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอเยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ นพื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง